สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ One Day at AIGEN วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ออฟฟิศใหม่ของ AIGEN กันค่ะ บริษัท AIGEN ตั้งอยู่ที่ตึกเมืองไทยภัทรคอมเพล็กซ์ เดินทางสะดวกง่ายดายด้วย เอ็ม อาร์ ที สถานีสุทธิสารทางออก สาม ซึ่งรอบๆออฟฟิศก็รายล้อมไปด้วยร้านอาหารให้เลือกมากมายค่ะ และเมื่อเข้าไปในอาคารก็จะเจอกับโซนพลาซ่าที่มีร้านอาหาร ร้านกาแฟ รวมถึงร้านสะดวกซื้อ เจ็บป่วยก็หายห่วง เพราะในตึกมี Care Cover Clinic โดยออฟฟิศใหม่ของ AIGEN ตั้งอยู่ที่ Tower B ค่ะ พอมาถึงจุดนี้ก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้น หก ได้เลย ออกมาจากลิฟต์แล้วเราก็จะเจอกับทางเข้าออฟฟิศ AIGEN ค่ะ โดยเราจะใช้ระบบสแกนใบหน้า บอกเลยว่าสะดวกและปลอดภัยมาก เข้ามาในออฟฟิศก็จะเจอกับป้ายไฟ AIGEN สุดอลังก่อนเลยค่ะ และเดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ Pantry Zone ซึ่งเป็นพื้นที่ยอดฮิตของชาว AIGENer ไม่ว่าจะรับประทานอาหาร ดื่มกาแฟ นั่งทำงานชิลๆ หรือปาร์ตี้บอร์ดเกมหลังเลิกงาน ถัดมาก็จะเจอกับพื้นที่โต๊ะทำงานส่วนตัว พร้อมจอเสริมขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีมุมทำงานให้เลือกใช้ตามความต้องการ มีห้องประชุมเล็กถึง สาม ห้อง ซึ่งห้องนี้ก็เป็น Main Meeting Room พร้อมจอทีวีขนาดใหญ่ค่ะ อยากจอยทีมกับพวกเรา ดูตำแหน่งที่เปิดรับสมัครได้ที่ ไอเจนคอร์ป ดอท คอม สแลช แคเรียร์ หรือ Life at AIGEN ทุกช่องทางได้เลยนะคะ